สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Infinity Conflict ครับ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action RPG จัดทีมตะลุยด่านต่อสู้เนาะ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมจะเปิด soft launch อยู่บน store อเมริกานะครับ สามารถโหลดเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม ตัวเกมก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยนะครับ แล้วก็ภาษาจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในตัวเกมกันดีกว่านะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับผม ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ ผมเล่นผ่าน iPad นะครับผมนี่ฮะเห็นไหมเข้ามาก็เนี่ยหน้าเมนูตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมในส่วนของการปรับพวกเอ่อ setting ต่างๆเนี่ยผมลองเข้าหาดูแล้วนะครับ มันไม่เห็นนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ่อมันมีหรือเปล่านะครับผมก็ช่างมันละกันเนาะเอออ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้กันเลยกันละกันนะครับ ตัวเกมนี้จะมีระบบกาชาด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ มากดไฟตรงนี้เข้าไปเลยนะครับผมอ่ามันก็จะมีด่านให้เราไปต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นด่าน story เนาะ แล้วก็มีด่านนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเอ่อไปต่อสู้กับบอสอะไรประมาณนั้นนะนะครับ ก็คือเคลียร์แล้วเรียบร้อยนะครับ มันจะเปิดแบบเป็นตามเลเวลเลเวลไปนะครับผมเนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะครับ เลเวลต่อไปจะต้องผ่านด่าน สองขีดสี่ ก่อน มันถึงจะปลดล็อกนั่นเองนะครับผม ก็จะต้องมาทำตรงเนื้อเรื่องนี้ให้เสร็จสรรพก่อนนะครับผมมา ก็กด enter ไปเลยครับผมอ่าระบบการต่อสู้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่มี auto นะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมี auto นะครับ แล้วก็เวลาที่เราต่อสู้ผ่านด่านไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปิดเนี่ยฮะของรางวัลตรงด้านล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอืมอ่ะโอเค มาสะสมของรางวัลประมาณนั้นนะครับอ่ากดเข้าไปเลยมีกินตรงนี้ครับผมนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจัดตัวละครนะครับ จัดทีมลงไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครมากกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเอ่อเอาตัวละครเข้าตัวละครออกได้เลยนะครับผมอืมอ่ะเดี๋ยวกดไฟเข้าไปเลยครับ จัดไป ลุยลุยโอเคมาแล้วนี่ฮะเห็นไหมบรรยากาศข้างในตัวเกมนะครับ ภาพสวยเลยแหละเอออ่ะเดี๋ยวกด skip ข้ามไปครับตรงนี้ ระบบ auto ก็จะอยู่ด้านบนครับเนี่ยฮะด้านบนอันนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้มันก็จะต่อสู้ของมันไปนะครับผมนี่ฮะสามารถที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะครับ สลับลงมาเนี่ยสลับมาแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็จะมีอยู่เป็นช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ที่ตัวละครเหล่านี้เนี่ยที่เราไม่ได้สลับลงมามันจะลงมาช่วยต่อสู้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อสู้ตลอดนะเออเจอบอสครับตอนนี้ไหวหรือเปล่าน้องโอ้คนนี้ไม่น่าไหวครับอืมเอาตรงนี้ลงมามั่งแล้วกัน สลับสับเปลี่ยนกันไปครับอืมได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ จัดไป โดนแล้ว เริ่มโดนแล้ว เออ สลับสลับ นี่แน่ เอาตัวนี้แล้วกันฮะ อืม เสียงร้องนี่แบบดังมากเลยนะครับ เสียงร้องตัวละครอะนะ แต่เสียงดนตรีเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียงการต่อสู้ด้วย คือผมหา setting ไม่เจอนะ อืม โอ้ มานี่ฮะ ลงมาแล้วเห็นไหม มันจะเป็นการลงมาแบบ เอ่อ ช่วยต่อสู้นะครับ จะตายแล้วเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ เออ หลบก่อนนิดนึงไหม คือบางที เอ่อ บางด่านนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ เอ่อ เล่นเองก็ได้นะครับผมเนี่ย อย่างเช่นด่านนี้นะครับ มันจะแบบค่อนข้างยากนะครับ เวลาต่อสู้เนาะ อืม เห็นไหมตัวละครจะตายหมดแล้วครับ เนี่ยก็สลับลงมาให้หมดอะไรเงี้ย ตายไปสองตัว <laughs> เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับผม อืม มันก็จะมีระบบดาวด้วยนะ เออ เก็บดงเก็บดาวอะไรอย่างงี้นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกของรางวัลนะฮะ โอเค เรียบร้อย เหมือนจะได้ตัวละครมาใหม่หรือเปล่าวะ เออ เนี่ยได้แค่สองดาวเห็นไหม เพราะว่าตัวละครตายนะครับ อืม เนี่ยก็เก็บเอาอันนี้ เก็บของรางวัลหน่อย นี่เรียบร้อยนะครับผม อืม เอ่อ ด่านมันจะมีแบบเป็นด่านต่อสู้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นด่าน story แบบนี้นะครับ ด่าน story ก็คือเรากดเข้าไปเฉยๆนะฮะ แล้วก็ไปดู เอ่อ ในส่วนของเนื้อเรื่องของมันนะครับ มันก็จะมีการบอกเล่านู่นนี่นั่นไปนะครับ เออ ถ้าเกิดขี้เกียจอ่านก็คือกด skip ข้ามไปแค่นั้นจบนะฮะ มันก็จะผ่าน เอ่อ เนื้อเรื่องตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะไปด่านต่อสู้ต่อ เนี่ยฮะ เห็นไหม ประมาณนี้ครับผม เออ นะ ก็จะไป สองขีดห้า แล้วนะครับ ระบบการต่อสู้ก็อย่างที่เห็นประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวกลับออกไปหน้าเมนูหลักข้างนอกนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกาชากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ฮะ นี่ ในส่วนของกาชาเนี่ยก็จะมีหลายตู้เหมือนกันนะ เห็นไหม เนี่ยฮะ มีเยอะเลยนะครับผม ก็ตัวละครเนี่ยจะมีระดับสูงสุดก็คือระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมจะเปิดอันไหนดีล่ะ มีอยู่แค่เก้าอันนี้หว่า ไอ้ที่เปิดอ่ะ เออ อ่ะ เปิด เปิด เปิดทีละอันแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของการเปิดหาตัวละครจะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็เปิดสมุด ฟืบ นี่เปิดขึ้นมา ลุ้นเอาครับว่าเราจะได้ตัวละครแบบไหน เออ บางทีก็ไม่ได้ตัวละครเห็นไหม อย่างเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ เปิดไป ปึ๊บ จริงๆเปิดสิบครั้งแบบรวดเดียวจะดีกว่านะฮะ เปิดสมุด ปึ๊บ ตัวละครต้องมาแล้ว โอ้โห ตายแล้ว เออ ไหนลองเปิดอันนี้แบบนี้ดิ เปิดได้ปะ โอ้ ไม่ได้ครับ จะต้องมาซื้อ <laughs> เออ อ่ะ ลองเปิดอันนี้มั่งแล้วกันนะฮะ มันมีหลายตู้เนาะ ก็สลับสับเปลี่ยนหน่อยนิดนึงนะครับผม ปึ๊บ เปิดมา โว้ โอ้โห ไม่ได้ตัวละครเลยว่ะ เออ เกมนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นเกมใหม่แต่อย่างใดนะครับผม ก็มันเคยเปิดให้เล่นอยู่บน store จีนมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนก่อนหน้านี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม อืม เปิดให้หมด เปิดทุกตู้เลย ปึ๊บ ฟิงออกมาเลย ฟึบ อืม โอเค อันนี้ใช้อันนี้เปิดอ่ะ อ่า ก็เปิดกาชาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมมาเปิดให้ดูแบบ อ่า คร่าวๆคำๆเฉยๆนะฮะ อืม เนาะ ฟึบ อีกรอบหนึ่ง โอเค ตามนั้นนะครับ อันนี้คือระบบกาชานะครับผม อ่ะ กดออกไปนะฮะ ทีนี้ในส่วนของตัวละครเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาทำการแบบว่า อัพกงอัปเกรดตัวละครได้นะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ แบบเศษชิ้นส่วนใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ ก็คือสะสมไปเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะเอามา summon นะครับ เป็นเศษแบบ เอส เอส อาร์ เลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมตัวละคร มีหลากหลายตัวนะครับ ความสามารถก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละตัวเนาะ นะฮะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวละครที่ผมมีนะครับ กดเข้ามาที่ตัวละครเนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ มันจะมีให้เราทำการอัปเกรดเลเวลนะครับผมเนี่ย กดอัพเลเวลตัวละครได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในส่วนของเลเวลตัวละครจะไม่สามารถอัพได้สูงกว่าเลเวล ไอ ดี ของเรานะครับผม อืม อ่ะ อัพไป แล้วก็มีให้ใส่การ์ดด้วยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นการ์ดแบบให้ใส่อย่างเงี้ยฮะ คือตัวการ์ดเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยนะครับว่า เอ่อ มันจะใส่ช่องไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมเป็นรูปแบบนี้นะฮะ มันก็จะใส่ได้ตรงช่องที่เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นรูป เอ่อ เนี่ย พระจันทร์แบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถใส่ช่องตรงนี้ได้ ส่วนถ้ามีการ์ดอันไหนที่เป็นรูปแบบดาวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงช่องดาวได้นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอารูปพระจันทร์ใส่เข้าไป นี่ครับ นี่เห็นไหมใส่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของการ์ดอันนี้นะฮะ เนี่ย เห็นไหม อัปเกรดได้เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับ อ่า ตัวละครเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผม อืม อ่า นี่ไง เอาตรงนี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะฮะ มันก็สามารถที่จะอัพ เอ่อ คลาสตรงนี้ได้ด้วยนะ เราต้องมี เอ่อ ของตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงจะอัพได้เนาะ ก็อันนี้มีแล้วก็อัพไปเลยนะครับผม จัดไปนี่ มันจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ อัพได้อีก อัพไป นี่ จัดไปเลย อ่า มันจะได้แบบจวดๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ระบบ skill ก็จะปลดล็อกเข้ามานะครับผม เราสามารถที่จะทำการอัปเกรด skill ได้นะครับผม อืม นะ ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของ เอ่อ ไอ้เจ้า เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวตัวที่มันเป็นตัวนับ เนี่ยเป็น point อ่ะนะครับ point up นะครับผมเราก็สามารถที่จะมาอัพให้กับตัวละครเราได้เลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะ เออเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ได้อัพคลาสของตัวละครนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มี skill นะครับ skill จะยังไม่ปลดล็อกเนาะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีระบบอีกหลายๆอย่างนะครับผมที่มันยังไม่ได้เปิดเข้ามานะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆสอนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะทีนี้ตัวเกมก็จะมีในส่วนของระบบเนี่ยฮะพวกนี้ครับกดเข้ามารับของรางวัลเอยอะไรเอยก็ว่ากันไปนะครับผมมันก็จะมีของแจกให้กับเรานะฮะก็อย่าลืมเข้ามากดรับให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะเห็นไหม กดรับได้เลยนะครับผมอันนี้ขายของนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยกดเข้ามาดูนี่เห็นไหมฮะ อ่าดูนี่ครับ level up ด้วยอ่าแล้วก็มีรับอันนี้ด้วย นี่ครับจัดไปเต็มๆเลยฮะ เก็บสะสมเพชรไปเรื่อยครับเอาไว้ไปเอ่อปลดลงปลดล็อกส่วนระบบนี้ก็คือเป็นระบบเอ่อ season pass นั่นแหละนะครับผมอืมเนาะ เก็บเอ่อสะสมคะแนนพวกนี้นะครับเพื่อที่จะมาปลดล็อกของรางวัลด้านบนก็คือฟรีด้านล่างก็คือเติมเงินเสียเงินไปนะครับแค่นั้นเองนะตัวเกมคร่าวๆนะตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งระบบที่มันยังไม่เปิดก็จะมีระบบ Home กับระบบ Guild นะครับอันนี้ก็จะต้องเล่นไปอีกสักหน่อยนะครับ Home นี่ก็คือเลเวลยี่สิบส่วน Guild เลเวลสิบห้านะครับที่มันจะเปิดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับก็กดเข้ามาตรวจสอบได้ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับก็ซองจดหมายนะครับมันก็จะมีของมาแจกให้นะตอนเข้ามาเล่นตอนแรกๆนั่นเองนะครับเอาล่ะก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้ส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าตัวเกมนี้จะเป็นของ store เอ่ออเมริกานะครับผมก็ทำการแบบว่าโหลด เอ พี เค ถ้าเป็น Android ส่วน iOS ก็เปลี่ยน store ไปนะครับลิงก์ผมมีสอนไว้ให้แล้วนะครับว่าเปลี่ยน store ยังไงนะครับผมอ่ะโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม